เขียดพี่น้อง อันนี้เอียนเนาะ เอียนน้อย ปลา ปลา สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะสบายดีตอนเช้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเลาะตลาดเช้าเนาะกับแม่วันเนาะ ตลาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งเนาะว่าสิซื้อหยัง ว่าสิซื้อหยังแหน่เนาะ เห็ดหูหนูแห้งเนาะปลาแห้งมะกล้วย พวกกระเทียมพวกบักนาวเนาะพี่น้อง มะพร้าวมัน มันก็หมากไหม้เนาะ
คือเป็นมืออื่นแล้วอาจสิซอยอยู่สมมุติว่า
หมากมังกรเนาะ
เออ ก็ไปปวงใหม่ได้เยอะไป สามสิบเนาะเจ้าสอง ให้ผิดลายกันไหนเฮ้ย
ขายมีดขายโบรส หม้องนั้นก็ขายเกิบ แม่วันซื้อโบรสเนาะ จักพันแม่
อ่าฮะ ชี้
ห้าพันกีบพี่น้องโบรส เป็นเงินไทยก็ซาวบาทเนาะ แม่เอาสีใด แม่วันเอาสีบัว
ถ้ามีแต่อันเดียวเนี่ย
ร้านสาวเวียดเนาะ
Chị bóp này.
ทอนห้าพันเนาะให้เพิ่นสิบพัน ข้าวจี่ปาเต้เนาะ อันนี้ก็ พวกขนมพวกแคบหมูเนาะ ข้าวจี่บ่แม่ แม่วันซื้อข้าวจี่เนาะ ก้อนละพัน ข้าวจี่กรอบๆก้อนละพันกีบห้าบาทเนาะ อยู่ข้างนอกก็มีนะพี่น้องหม้องขายปลาเนาะอันนี้โซนทางในเนาะ ขายพวกผักพวกหมู เป็นข้าวปุ้นเป็นอิหยังทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็ชิ้นแห้งเนาะ ขายหมูขายเนื้อเนาะนี่ ชิ้นหมูเนาะ ชิ้นงัวชิ้นควายพี่น้อง
ชิมผมนี่
ซื้อตีนไก่เนาะพี่น้องโลหนึ่งสองพันเนาะ ปีกมันได้ไหม
เอามาโนลามาเดี๋ยวที่เอามันหายคุย
ซื้อตีนไก่มาปิ้งเนาะ มาปิ้งกินกับตำบักหุ่ง คิดอยากเนาะ โลสองเป็นเงินไทยกับประมาณแปดสิบบาทนี่แหละ เดี๋ยวเลือกกันเนาะ ได้แล้วเนาะโลหนึ่งไป มาขายปลาเนาะ
บ่หอยบ่นางโลสิบพันลูก
หอย ปลา เอากองเดียว กองหนึ่งยี่สิบเนาะพี่น้อง บักนัด นัดบ้านนั้นนี่เนาะ กองละห้าพันกีบเอากองหนึ่ง ปลาเต่า อันนี้เอียนเนาะ เอียนน้อย
ไทยไทย
ปลา
ต้องพะแยงนะ เอานี่จะขาย
หน่อไม้บักเพชรปลา ปลาเขียด เขียดพี่น้อง
เฮ็ดเข็มเด้อเฮ็ดเข็มเด้อใหม่ๆงามๆเด้อซอยนะวะ
บักนาวบักเลนเนาะแทง เบิ่งการบวยได้ไหม หน่อไม้บักเขียบเนาะแถวนี้
แจ้นะแจ้นะ
ปลาปลาพี่น้อง โลสามสิบเนาะ
เอายังนะปลานิลบ่
ปลาลายลีปลาน้ำคลองเนาะ
ยังอีกบ่เลย
มาทามันไกลหน่อยนะพี่น้องไปเลี้ยงเนาะ
ตัวเท่าไหร่นี่
อ้าวตายบ่
เจ้าเฮ็ดไก่ก็ได้ครับก็ได้ไก่ไก่ฮะ สิบห้าหัวหัวมัน
ซื้อไก่มาเลี้ยงพี่น้องสามโตนี่สามสิบห้าพันเนาะ สามโตนี่ร้อยกว่าบาท
เจ้าเอาแน่แล้วบ่
ซื้อมาเลี้ยงเนาะ ไก่แม่เนาะ
เออหัวมันขึ้นแน่นๆมันก็บ่ตาย
ปลาดุกเนาะนกปลา นี่ก็หมักต้อง
อะไร
ซื้อใบขี้หูดนะพี่น้องมาใช้ต้มปลา
น้องไม่อันนั้น
กล่องสองพันเนาะ
ไก่สามสิบห้าพันสี่มาเลี้ยงสามตัว
ไข่ไก่ โหเฮ็ดเค็มนะทางนี้ นี่กับปลาเนาะปลาน้ำคลองเนาะ
ครั้ง
นี่กับปลาเนาะ อ่านี่กับปลาพี่น้องปลาน้ำคลองเนาะ นี่กับไก่ เขือนี่กับมันเนาะ หมักอึ แม่บ้านที่ซื้อหมักอึมื้อหนึ่งเนาะ หมักอึปากเซ่บ่ หมักอึมาแต่ปากเซ่ ครับเนาะพี่น้องมาที่นี่ เครื่องของก็ได้เต็มรถเนาะได้ข้าวจี้แน่ได้ปี้ได้บัก ได้ซีนได้ตีนไก่ ได้บักนัดแน่เนาะ ได้ไก่แน่ ได้ไก่มาเลี้ยงแม่วันก็ได้ข้าวสารเนาะได้ข้าวเจ้านำ
ว้าวว้าวข้าว
มักพร้าวบ่
มาขูดใช่แบบอื้อ
แถวไก่นี่มีบ่
นี่ก็ไปถือ
แม่วันไปซื้อบักพร้าวเนาะ ได้บักพร้าวพี่น้องแม่วันไปซื้อจักพัน
หกพัน
เออหน่วยหกพัน ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าบาทเนี่ยเนาะพี่น้องไป กำลังจะเดินทางกลับนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องถ้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ เดินทางกลับก่อนเนาะบัดทีนี้สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี